สวัสดีค่ะ กำลังมองหารถ เอส ยู วี กว้างนั่งสบายเหมาะสำหรับครอบครัวกันอยู่หรือเปล่าคะ คันนี้เลยราคาไม่ถึง สองแสน เลยนะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้ คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ สี่พัน บาทเองนะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถคันนี้รอบๆกันนะคะ ว่ารถคันนี้น่าใช้ยังไง แล้วก็มีดียังไงนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถ เอส ยู วี กว้างนั่งสบายเหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ประหยัดมากๆเลยค่ะ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้ คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มส่งเดือนละ สี่พัน บาทเองนะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีม กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ พวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเสียงนะคะ เจ วี ซี นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะ ตั้งไม่แพงเลย แสนหกเก้าเองนะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนบนด้วยค่ะ เบาะสามแถวค่ะ เบาะหลังพับได้ไว้ขนของนะคะ น่าใช้ค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นสภาพสวยนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เบาะสามารถพับนี่ค่ะ ปรับขึ้นได้เลยนะ เบาะสามแถวกว้างนั่งสบาย มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ราคาเบาๆอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไม่แพงเลย ได้รถสภาพไปสวยไปใช้นะคะ จัดไฟแนนซ์นะไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยผ่อนสบายๆแค่เดือนละ สี่พัน บาท ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะคะ เบนซินค่ะ น่าใช้ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ